ครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ เอาหลวงพ่อไปมาฝากนะครับ เป็นเหรียญรูปหล่อโบราณนะครับเหรียญเก่าครับรูปหล่อโบราณ นี่ดูขอบสมัยเก่าเลยครับ ดูห่วงครับห่วงจะเป็นมีคราบแป้งคราบขาวๆครับ เหรียญเก่ารูปหล่อนะครับ ขอบครับ ด้านหลัง2478นะครับ ที่ระลึก2478โหนานมากเลยนะครับ นานคราบในห่วงใน อยู่ในห่วงนะครับ เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อไปนะครับใครสนใจก็โทร ราคาก่อนนะครับลืมราคาละ ราคาเปิดอยู่ที่650พอครับ650แบ่งปันกันไปใช้ครับ คิดไม่แพงครับ650พระบ้านนะครับผมไม่เหมาบ้านเพื่อนมาครับเหมามาหลายองค์ครับ มีปนๆมาก็แบ่งมาขายแบ่งปันครับ650รวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางครับ ใครสนใจก็โทร 0817816577 นะครับ 0817816577 นะครับ2478 นะครับ พระเก่ารูปหล่อโบราณนะครับของหลวงพ่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับพี่ๆป้าน้าอานะครับ ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นมาดูอีกครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ